มาต่อกันที่การเตรียมจัดงานอาชีวศึกษาทวิภาคีไทยค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ เตรียมพร้อมจัดงานอาชีวศึกษาทวิภาคีไทยอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศ ด้วยความร่วมมือจากภาคอุตสาหกรรมในการขับเคลื่อนพัฒนา และยกระดับมาตรฐานกำลังคนอาชีวศึกษาค่ะ ดรชัยพฤกษ์เสรีรักษ์ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กล่าวถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่าอาชีวศึกษาทวิภาคีไทย จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ ที่อาคาร Exhibition Hall เจ็ด และ Hall แปด Impact เมืองทองธานี เพื่อเป็นการนำเสนอการจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคี ด้วยความร่วมมือของสถานประกอบการกับสถาบันการศึกษา ซึ่งผู้ที่เข้าชมงานจะได้พบกับรูปแบบการจัดอาชีวศึกษาทวิภาคี ทั้งจากประเทศไทย เยอรมัน ญี่ปุ่น และอีกหลายประเทศขณะเดียวกันนะคะ ยังมีการเปิดเวทีเสวนาใน สี่ เรื่องได้แก่ หนึ่ง อาชีวศึกษาไทยจะไปในทิศทางใด สอง สิทธิประโยชน์ที่สถานประกอบการจะได้รับจากการร่วมจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี สาม อาชีวศึกษาไทยกับการพัฒนาประเทศ สี่ มาตรฐานการจัดการอาชีวศึกษาทวิภาคี เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากล่าวเพิ่มเติมอีกนะคะว่าจากนี้ไปอาชีวศึกษาจะดำเนินการเร่งด่วนใน สี่ ประเด็น คือ การเพิ่มสถานประกอบการในการเข้าร่วมเป็นเครือข่ายระบบทวิภาคี รวมทั้งเร่งเพิ่มจำนวนนักเรียนระบบทวิภาคี และเพิ่มมาตรฐานของการจัดการศึกษา รวมถึงสิทธิประโยชน์นักศึกษาจะได้รับจากการเรียนระบบทวิภาคี ด้านนายถาวรชลัดเถียร เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ขณะนี้ประเทศไทยกำลังขาดแคลนกำลังคนระดับฝีมือ ระดับเทคนิค รวมถึงระดับเทคโนโลยี ซึ่งการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีสามารถตอบโจทย์ปัญหานี้ได้ชัด และที่ผ่านมาพบว่าการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาลักษณะดังกล่าวนี้ ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมใน สี่ กลุ่มอาชีพ ได้แก่ กลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วน กลุ่มโรงแรมและท่องเที่ยว กลุ่มอัญมณีและเครื่องประดับ ตลอดจนกลุ่มแม่พิมพ์ค่ะ